สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนเนาะวันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะคะที่กาฟิลเนี่ยจะมาเปิดกล่อง ageLOC Boost ตัวใหม่เป็นนวัตกรรมจาก Nu Skin Enterprise นะคะกาฟิลบอกเลยว่าวันนี้ทุกคนต้องอยากรู้แน่ๆเลยว่าภายในกล่องเจ้าตัวนี้มันมีอะไรนะคะเดี๋ยวกาฟิลจะมาเปิดกล่องให้ทุกคนได้ดูกันไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าพี่ๆเพื่อนๆทุกคนน่ะ ถ้าได้เห็นเจ้าตัวนี้แล้วนะคะจะรู้สึกว่ารักเหมือนกาฟิลและอยากใช้มากๆนะคะ แถแดม เป็นนวัตกรรมของโลกที่บอกเลยว่าสาวๆต้องมีในยุคที่แบบโควิดนะคะอ่ะ ภาชนะบรรจุเนี่ยกาฟิลบอกเลยว่าต้องบอกเลยว่าเป็น Green Ocean ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่รักโลกนะคะสามารถย่อยสลายได้เนาะ นะคะ ภายในเนี่ยนะคะก็จะประกอบไปด้วยนะ นี่นะคะเป็นคู่มือชาร์จนะคะบางคนอาจจะงงว่าเอ๊ะสายชาร์จเนี่ยทำไมแปลกๆเนาะกาฟิลจะบอกเลยนะคะว่าเจ้าตัวอ่า
ใส่เนาะ
ageLOC Boost เนี่ยจะเป็นสายชาร์จที่เป็นนวัตกรรมใหม่เช่นกันเอาวางตรงนี้เป็นแม่เหล็กดูดติดกันนะคะเห็นไหม เนี่ย ไฟก็จะเข้านะคะแล้ววันนี้ ที่จะมาพูดก็คือรีวิวการจับกาฟิลบอกเลยว่า น้องน่ะน่ารักมากๆทุกคนจับถนัดมือมากๆภายในกล่องเนี่ยก็จะมีตัวซิลิโคนให้ด้วยเนาะเจ้าซิลิโคนตัวนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นอ่าซิลิโคนที่ป้องกันเนาะเวลาเราเดินทางไปที่อื่นหรือเราไปเที่ยวเราพกน้องไปด้วย
นะคะมากนะคะ
กันตรงหน้าแผ่นโครเมียมของเราอะได้รับการกระทบกระเทือน ในกล่องก็จะมีซิลิโคนแถมมาให้ด้วยนะคะทุกคน เนาะต้องบอกเลยว่าอ่าเจ้า ageLOC Boost เนี่ย เป็นผลิตภัณฑ์หรือนวัตกรรมที่พรีเมียมมากๆเลยนะคะเห็นไหมป้องกันน้องจากการเสียดสีนะคะอันนี้คือกาฟิลบอกเลยว่าบริษัทเนี่ยใส่ใจมากๆดูแลในแพคเกจจิ้งตัวนี้กาฟิลยังหลงรักเลยนะคะสุดยอด